จ๋าได้เสร็จยัง
มึงนั่งทำอะไรอะ ตอนนี้ช่างไอซ์กำลังลับมีดอยู่ใช่ไหมครับ
อืม
อันนี้คือถึงขั้นตอนไหนละ
ขัดหน้าท่อนล่าง
ขัดหน้าฝา
ขัดหน้าฝาสูบ
อ่า
เอ้ย ขัดหน้าเสื้อสูบ
นึกว่าลับมีดเลยฮะ นี่เขา ต้องใช้หินลับมีดนะ เพราะว่ามัน เหลือๆกับหน้าฝาสูบพอดีเวลาขัด
มันจะหน้าสัมผัสมันจะเป๊ะ
อืม พอเสร็จขั้นตอนนี้แล้วเดี๋ยวไปไหนต่อไอ้
บทวาว
อืมเราจะไปทำการ บดวาล์วแล้วก็ใส่พวก อะไรนะยางยางตีนวาล์วใช่ไหม ลูกสูบมันจะมีอ่าเนื่องจากมันเป็นรถที่ใช้แก๊สนะไอ้ที่ลูกสูบมันก็จะดำผิดปกติหน่อยเดี๋ยวเราก็จะ ขจัดพวกเขม่า ที่มันเผาไหม้ไม่หมดที่อยู่ใน ตัวลูกสูบ
หัว
ในหัวสูบเออ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ถ่ายกัน นะมันจะดำๆเป็นผง ที่มันเผาไหม้ไม่หมดเนื่องจากรถคันนี้มัน ใช้แก๊สมานะฮะ เราก็เหมือนการโอเวอร์ฮอนมันเป็นในตัวเลยไหนๆก็มาถึงขั้นนี้แล้ว เรามาดูหม้อน้ำมันครับ เน่าอยู่นะแต่ก็ เราสามารถฟื้นฟูมันได้อยู่ ดูฝุ่นดิ <laughs> มันระบายไม่ดีแล้ว แล้วก็เรามาดูแผงแอร์ เดี๋ยวเรา จะทำความสะอาดมัน ให้ขาวเลย อืม จริงๆวันนี้แค่มาอัปเดตนิดหน่อยนะจริงๆมัน รอช่างไอ้มันประกอบ พวกอ่าวาล์ว ในฝาสูบให้เสร็จก่อน เห็นเลยนะฮะว่ามันขาวขึ้นนะ เราก็เห็นความขาวของมันมาบ้างนะครับ มันก็จะขาวขึ้น มันก็เห็นรางน้ำยามันอยู่นะ คือมันก็ขาวขึ้นในระดับหนึ่ง แต่ถ้าจะให้ดีมันต้องใช้ปืนแรงดันสูงนะ นี่ก็ไม่มีก็ตามมีตามเกิด แต่แอร์มันเย็นอยู่ อันนี้ก็คือจะเย็นจัดขึ้นอีก เดี๋ยวไว้เรามารื้อคอยคอยเย็นมันล้างต่อเดี๋ยวดูข้างใน ข้างในยิ่งขาวเลยเพราะว่ามันล้างได้ง่าย
อืม
เอ้ย น้ำมันยังอยู่ นิดนึงแหละ
มันต้องมีซึมหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวสปริงวาล์วมันต้องดึงขึ้นอีก
อืม ได้แล้วสองสูบ
กว่าจะได้แต่ละสูบไม่ปวดหลังชิบหาย
A few moments later.
นี่พามาชม header ของเจ้าโดเรมอนนะฮะ เป็น header ซิ่งด้วย เป็น เอช สี่สองหนึ่ง สีชมพูหวานแหววเลย ณ เวลาต่อจากนี้ไป
เดินพับกบ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ในขั้นตอนการประกอบฝาวาล์วนะฮะ ตอนนี้ก็ลืมแม่งไปหมดแล้ว
หายไปนาน
ว่าน็อตอะไรต่อน็อตอะไร
ตอนนี้
ไอ้โดเรมอนนะฮะ กำลังประกอบ แคม กำลังประกอบเครื่องอยู่
ดูมาแคม
เดินไปเดินมาจังเลย อะไรก็ไม่ช่วยทำเดินจังเลย ยืนงงอะไรวะ
ลืม ประกอบไงวะเนี่ย
ไอ้เหี้ยรอทั้งวันมึงมานั่งประกอบแค่ประมาณสิบห้านาทีนึง ลืม mark ลืมวิชา
ลืมลืมลืมวิชาไม่ได้ทำนาน
เดี๋ยวคืนนี้ขอไปติวอาจารย์ยูกันนะฮะ
YouTube
YouTube เดี๋ยวไปเปิดคลิปดูกันนะฮะ
อ่าวันนี้วันที่สองนะครับ ที่เราจะมาประกอบเครื่องกันเมื่อวานลืม เลยหลังจากหายไปนานนะ วันนี้เราก็จะมาดูว่าจะ กดเนาะ
ท่อนี่ท่อ เฟืองผิดก็ เหมือนจะติดนะ พอ เสียงคำรามแรกเหมือนคนเป็นหวัดเลย
ยังไม่ได้ใส่ ไอ้นี่ไง
กลิ่นน้ำมัน น้ำมันหมด สรุปที่ไม่ติดนี่น้ำมันหมด ไกลแล้วเว้ย แบตหมด
กำลังอัดเลย
สรุปเป็นไงบ้างช่างไอครับลองอธิบายดิว่าเมื่อกี้เราสตาร์ทกันดูแล้วนะว่ามันเป็นยังไงบ้างฮะ
ระเบิด เอาใหม่เอาใหม่
ระเบิดนะ แล้วในวันนี้ไปฝึกอาจารย์ยูอีกคืนหนึ่งนะ
หาเวลาก่อน
เดี๋ยวว่าวันนี้ก็ได้ประกอบนะแต่ว่ายังไม่เสร็จ เดี๋ยวเรามา ดูกันต่อครั้งหน้า ครั้งหน้านี่มึงคิดว่าติดไหม
หาเวลาถอดก่อนตอนนี้ ถอดเนี่ย
หรือ กูว่ามันไม่ต้องยกออกมาหมดหรอก มันก็ประกอบอยู่ที่นี่แหละ
ประกอบวาล์วใหม่